จำไม่ได้แน่เลย
โอ้โหเนี่ยยากเขาตอบว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะคิมเบอร์ลี่ค่ะ
สวัสดีครับหมากปริญครับผมสามีคิมเบอร์ลี่ครับ
ของคิมประเทศที่คิมชอบไปนะคะอิตาลีแล้วกันค่ะของพี่หมากคิดว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นค่ะ
อิตาลีครับอิตาลีครับ
นักร้องที่คิมชอบ Lana Del Rey ค่ะของพี่หมากน่าจะเป็น Harry Styles
แฮร์รี่สไตล์ครับดูอาลิป้าครับ
กิจกรรมที่ชอบทำ ตีเทนนิสอ่ะพี่หมากก็ตีเทนนิสค่ะ
ออกกำลังครับ ตีเทนนิสครับ โอเค
เดทที่ประทับใจสิประทับใจทุกเดทนะแต่ว่า <laughs> มีอันนึงที่ชอบมากๆเลยก็คือก่อนที่พี่หมากจะขอแต่งงานก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์คืนก่อนที่จะขอแต่งงานนะคะ <laughs> คิดว่าเป็นครบรอบแต่งงาน1 ปีมั้ง <laughs> ไม่รู้
โอ้โหเนี่ยยากเขาตอบว่าอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าครั้งล่าสุดละกันก็เป็น Triple Date ก็สนุกดีครับตอนไหนนะตอนปีใหม่ที่แล้วครับ น่าจะเหมือนกันสนุกดีใช่ครับ
ดอกไม้ที่คิมชอบ peony ค่ะดอกไม้ที่พี่หมากชอบคิมคิดว่าน่าจะเป็น กุหลาบ <laughs> ไม่รู้
คิมเบอร์รี่อ่ะกุหลาบเอ้ยไม่ใช่ Lily of the Valley ต้องเป็นอันนี้แต่ผมอะกุหลาบอ่ะ โอเค